เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Draconia Saga นะครับอยู่กับผม First หลังจากเกมเปิดมาได้ 7 วัน ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับ หลายคนกำลังทำไอเทมทำของกันในช่วงนี้ เพราะว่าเลเวลโลกยังปลดล็อกไม่เยอะนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาคลิปในวันนี้จะเกี่ยวกับค่า status และค่า status ในเกมนี้มีหลากหลายและเยอะพอสมควร โดยจะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับก็คือพื้นฐาน คี PVP โดยผมจะมาพูดเจาะลึกเกี่ยวกับค่า status PVP เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทำไอเทมได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ค่า status PVP ผมจะแบ่งเป็น 2 แบบให้เข้าใจง่ายมากขึ้น แบบที่ 1 ค่าการชนะทางคลาส แบบที่ 2 ค่าความต้านทานคลาส ยกตัวอย่างนะครับ ผู้เล่น A อาชีพ Wizard มีค่า status การชนะทางทุกคลาส 85% และการชนะทาง Lancer 15% ผู้เล่น B อาชีพ Lancer มีค่า status ความต้านทานทางทุกคลาส 50% และความต้านทาน Wizard 20% เมื่อทั้งคู่ต่อสู้กันนะครับ ค่า status PVP จะทำให้ A หรืออาชีพ Wizard ทำ damage ใส่ B หรืออาชีพ Lancer ได้แรงขึ้น 30% นั่นเอง วิธีการคำนวณก็อยู่ตรงด้านล่างครับ 85% บวก 15% ลบกับ 50% บวก 20% เท่ากับ 30% นั่นเอง และจะมีแยกย่อยออกไปอีกนะครับ เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างครับ จะมีการชนะทางทุกคลาส ความต้านทานทุกคลาส แล้วก็ย่อยออกมานะครับเป็นการชนะทาง Archer การชนะทาง Lancer การชนะทาง Lancer ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดดูได้นะครับ ขีดจำกัดโบนัสนะครับของ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 200% ครับ อ่ะมาดูต้านทานบ้าง ขีดจำกัดการลด damage นะครับ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 70% นั่นเอง ตรงจุดนี้นะครับให้เพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าผมจะพูดละเอียดมากๆนะครับ ค่า status การชนะทางต้านทานคลาสจะหาได้จากดาไคระดับ UR ขึ้นไปนะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับจะหาได้จากตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมนะครับจะพูดเกี่ยวกับค่า status การชนะทางให้เพื่อนๆนะครับ มาฟังตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ ผมได้แบ่งประเภทดาไคนะครับ ไว้ 3 แบบให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายนะครับ แบบที่1นะครับก็คือ UR เทียมนั่นเองนะครับ คือการเอาดาไคระดับทั่วไปผสมขึ้นจนเป็น SSR แล้วนำมา metamorph ขึ้นเป็น UR นะครับสัญลักษณ์ที่สังเกตได้นะครับก็คือสี่เหลี่ยมซ้อนกัน 2 รูปนะครับ ทางมุมขวานะ แบบที่2นะครับก็คือ UR แท้นะครับ คือการเอาดาไคระดับสูงมา metamorph เป็น UR สัญลักษณ์ที่สังเกตได้นะครับ ทางมุมขวานะครับจะเป็นข้าวหลามตัดซ้อนกัน 3 ใบนะครับ แบบที่3นะครับก็คือ UR ขั้นสูงนะครับ คือการเอาดาไคระดับ EX มา metamorph เป็น UR ขั้นสูงนั่นเอง สัญลักษณ์ที่สังเกตได้นะครับ มุมขวาเนี่ยจะเป็นข้าวหลามตัด 3 ใบนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ดูได้ก็คือมีคำว่า EX นั่นเอง ทีนี้เรากลับมาฟังเรื่องค่า status การชนะทางต้านทานคลาสกันต่อนะครับอ่ะมาดูแบบที่ 1 กันก่อนครับ UR เทียมนะครับอ่ะดูที่ใบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นกดกำเนิดใหม่ครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ให้มาดูตรงนี้นี่ด้านขวาล่างครับคำว่าโอกาส จุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูค่า stat ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการตีบวกดาไคนั่นเองนะครับ ก็จะมีค่า stat โชว์ตรงนี้นะครับอาทิเช่น เพื่อนๆนะครับ ตีบวกดาไคไปที่เลเวล1นะครับ ค่า stat ที่ออกมาก็จะมีแค่ 3 อันตรงนี้นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาเลเวล3ก็จะมีมากขึ้นเห็นไหม เลเวล6ก็จะมีมากขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้ stack การชนะทางคลาสเนี่ยหรือว่าการต้านทานคลาสครับของ UR เทียมนะครับ จะเริ่มที่เลเวลเท่าไหร่เลื่อนมาดูครับ อ่ะนี่ครับเห็นไหมมี stack การชนะทางทุกคลาสนะครับ มีความต้านทานทุกคลาสเห็นไหม แล้วก็มีการชนะทาง Archer แยกย่อยออกมานะครับ ซึ่งค่า stack ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องตีบวกดาไค UR เทียมนะครับ ถึงเลเวล18 นะ ถึงจะมีค่า stack ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดู UR แท้กันบ้างนะครับ ที่เป็นรูปข้าวหลามตัดนะ อ่ะกดกำเนิดใหม่ จากนั้นดูคำว่าโอกาสครับ ทีนี้เรามาดูค่า stack กันนะครับ จะเริ่มที่เลเวลเท่าไหร่ อ่ะเลื่อนลงมาครับ อ่ะการชนะทางทุกคลาสความต้านทานทุกคลาสนะครับ เริ่มที่ เลเวล12 นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก UR เทียมที่เราต้องอัดถึงเลเวล18 เลยนะครับ ถึงจะมีค่า stack การชนะทางทุกคลาสแบบนี้นะครับ นี่คือความแตกต่าง และสุดท้ายครับ เรามาดู UR แท้ขั้นสูงที่เป็น EX กันบ้างครับ อ่ะกดกำเนิดใหม่ และดูที่โอกาสนะครับ อ่ะเลื่อนลงมาครับ เช็คดูว่า stack เลเวลเท่าไหร่นะครับ นี่มีแล้วเห็นไหม การชนะทางทุกคลาสความต้านทานทุกคลาสนะครับ ขึ้นมาแล้ว จะเริ่มที่เลเวล9นะครับเห็นไหม UR เทียม UR แท้ UR แท้ขั้นสูงนะครับ stack เนี่ยจะเปิดใช้งานที่เลเวลต่างกันนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายเลยคือถ้าเป็น URX ขั้นสูงเนี่ย stack จะเปิดใช้งานเร็วสุดครับ ก็คือที่เลเวล9นั่นเอง ทีนี้กลับมาพูดเรื่อง stack ของดาไคกันต่อนะครับ ซึ่ง stack ของดาไคเนี่ยจะมี tier หรือว่าระดับสีด้วยนั่นเองนะครับ อย่าง stack ของใบนี้นะครับก็จะมีสีม่วงกับสีเขียวนะครับ ส่วน stack ใบนี้นะครับก็จะมีสีฟ้ากับสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง tier ของสีนะครับก็จะไล่เป็นเขียว ฟ้า ม่วง และทองนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นะครับเราได้พูดถึงเกี่ยวกับค่า stack ดาไคนะครับ ตามเลเวลตามระดับนะครับ และก็เรื่องของ tier หรือว่าสีไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการรีหา stack นะครับ การชนะทางคลาสหรือการต้านทานคลาสนั่นเองนะครับ จากตัวอย่างนะครับผมเลือกเป็น UR ขั้นสูงนะครับที่เป็น EX นะครับทางด้านซ้าย ซึ่งค่า stack เดิมนะครับจะอยู่ทางฝั่งซ้ายเห็นไหม แล้วถ้าเกิดผมเนี่ยต้องการค่า stack แบบนี้นะครับ ก็คือการชนะทางทุกคลาสความต้านทานทุกคลาสนะครับ ผมจำเป็นจะต้องตีบวกดาไคนะครับให้เลเวล 9 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง UR ขั้นสูงใบนี้นะครับผมยังไม่ได้ทำการตีบวกเลยนะครับแต่ผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับสังเกตด้านหน้าเห็นไหมเขาจะมีคำว่า BR อ้างอิงนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยคือ629ฝั่งขวาคือ583นะครับรวมๆแล้วเนี่ย BR ฝั่งซ้ายดีกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เลือกว่าเราจะแทนที่หรือว่ากำเนิดใหม่ถ้าแทนที่นะครับอันขวาเนี่ยจะมาแทนฝั่งซ้ายนะครับแต่ถ้ากำเนิดใหม่นะครับก็จะเป็นการสุ่มใหม่นั่นเองครับทางด้านขวา เมื่อผมกดสุ่มใหม่นะครับสังเกตดูว่าค่า BR อ้างอิงนะครับฝั่งขวาเนี่ยมากกว่าเห็นป่ะ882นะครับและที่สำคัญเลยมีการชนะทางวิสาด้วยเห็นไหมผมจะลองกดแทนที่ครับ ทีนี้ค่า stack ฝั่งขวานะครับก็จะถูกย้ายมานะครับแต่ว่าค่า stack ทั้งหมดนี้ผมไม่สามารถใช้งานได้เลยครับเพราะว่าอะไรผมยังไม่ได้ทำการตีบวกดาคายเห็นไหมเขาบอกว่าเปิดใช้งานที่เลเวล1เลเวล3เลเวล6เลเวล9เลเวล12แต่ผมยังไม่ได้ตีบวกเห็นไหมซึ่งค่า stack ตรงนี้ที่ได้มานะครับก็จะยังใช้ไม่ได้สักบรรทัดเดียวนะครับทีนี้ผมจะทำการอัปเกรดดาไคนะครับให้เลเวลสูงสุดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับค่า stack เพิ่มเติมนะครับจะเปิดใช้งานทุกอันเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับถ้าบอกว่า stack ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับตอนนี้เปิดใช้งานทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ผมยังไม่พอใจครับผมต้องการเอาค่า stack การชนะทางทุกคลาสมากกว่านั่นเองนะครับเราสามารถกำเนิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับโดยใช้เครื่องรางกำเนิดใหม่นะครับซึ่งหาซื้อได้จากช็อปนั่นเองนะครับแต่การรีแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับมันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับอาทิเช่นเพื่อนๆนะครับมีค่า stack ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยและต้องการอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นผมต้องการค่า HP ตรงนี้ กดลูกกุญแจครับ เราสามารถล็อก stack ที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมต้องการนี้ การชนะทางวิสา ล็อกเอาไว้นะครับ การชนะทางวิสานี้ด้วย ล็อกเอาไว้นะครับทีนี้อยากได้ strength ด้วย ล็อกเอาไว้ตอนนี้เนี่ยผมทำการล็อก stack นะครับไว้4 stack ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูว่าจะล็อกได้มากกว่า4หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ล็อกได้5นะ สูงสุดนะครับเราสามารถล็อก stack ที่เราต้องการได้เพียง5 stack เท่านั้นนะครับแต่สำคัญเลยเพื่อนๆนะครับจะใช้เครื่องรางกำเนิดใหม่เยอะขึ้นอีกด้วยครับ สังเกตดูนะตอนนี้ใช้31ไปใช่ไหม เหลือ26แล้วผมปลดล็อก ต่ำสุดคือ6นั่นเองนะครับให้เข้าใจตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันละเอียดมากๆนะครับทีนี้ผมต้องการล็อกเอาไว้นะครับก็คือการชนะทางวิสาแล้วผมก็จะรีใหม่ครับ สังเกตค่า BR ด้านขวาด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด BR ด้านขวามันสูงกว่าเนี่ยเขาก็จะเตือนนะครับว่าค่า stack ใหม่ BBR สูงกว่าจะดำเนินการต่อจริงๆหรือไม่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ผมจะทำใหม่ครับ option นี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็น tier สูงนะครับผมแทนที่ไปก่อน ผมเจอความต้านทานทุกคลาสนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอการชนะทางทุกคลาสนะครับเดี๋ยวลองหาต่อ นี่ครับ ผมเจอค่า stack การชนะทางทุกคลาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าค่า BR นะครับ มันต่ำกว่านั่นเอง และผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ stack การชนะทางทุกคลาสนะครับ หรือว่าต้านทานทุกคลาสนะครับ จะไม่นับค่า BR นั่นเองนะครับอ้าวทีนี้มันดีหรือไม่ดีนะครับ ต้องบอกว่ามันดีและตรงสายมากกว่านั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถึงค่าพลังคุณจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิด stack ของคุณตรงสายนะครับ ก็สามารถชนะทางได้นั่นเองนะครับ แต่จริงๆ ภาพรวมเนี่ยค่า stack อื่นทางด้านขวานะครับ ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ แต่ว่า stack การชนะทางทุกครั้งนะครับ ถือว่าดีนะครับผมจะแทนที่ไปนะครับ วิธีการ re-stack นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับสำหรับค่า stack นะครับ เราสามารถดู rate ต่ำสุดและสูงสุดได้นะครับ เห็นตรงด้านขวาไหมแสดงค่า stack สูงสุดครับ ติ๊กตรงนี้ นี่เราจะรู้ได้ว่าค่า stack ต่ำสุดหรือว่าสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากขีดตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อนๆมาดู stack PVP ของผมนะครับในอาชีพหอกเนาะ การชนะทางทุกคลาสนะครับอยู่ที่ 88.9% นะครับ ความต้านทานทุกคลาสอยู่ที่ 81.2% แล้วก็การชนะทาง Archer 7.2% ความต้านทาน Archer 18.3% การชนะทาง Lancer อยู่ที่ 9.8% ความต้านทาน Lancer อยู่ที่ 28.1% การชนะทาง Dancer อยู่ที่ 16.9% ความต้านทาน Dancer อยู่ที่ 13.4% ซึ่งผมเนี่ยจะเอาอาชีพหอกนะครับไปสู้กับ Mage ดูนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูค่า status ของ Mage ด้วยนะครับว่ามาบวกลบกันนะครับมีผลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาดูค่า stack นะครับของอาชีพ Wizard กันบ้างนะครับ การชนะทางทุกคลาสอยู่ที่ 91.6 นะครับ ความต้านทานทุกคลาสอยู่ที่ 86.3 การชนะทาง Archer นะครับ 18.1 ความต้านทาน Archer อยู่ที่ 13.8 การชนะทาง Lancer นะครับ 0% เลยนะ แต่ว่ามีความต้านทาน Lancer นะครับ 13.6% การชนะทาง Lancer 1.9% ความต้านทาน Dancer 15.9% ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณผลชนะทางคลาสผลต้านทานคลาสกันนะครับ ว่าคำนวณยังไงเนาะ อย่างตัวอย่างนะครับ Lancer นะครับชนะทางทุกคลาสเนี่ยอยู่ที่ 88.9% ต้านทานทุกคลาสเนี่ยอยู่ที่ 81.2% ชนะทาง Wizard อยู่ที่ 9.5% ต้านทาน Wizard อยู่ที่ 5.6% ผลรวมชนะทางคลาสเนี่ยก็คือเอา 88.9 บวก 9.5 นะครับจะเท่ากับ 89.4% ผลรวมชนะทางคลาสนะครับก็เอาชนะทางทุกคลาสเนี่ย 88.9% ตั้งนะครับ บวกกับชนะทาง Wizard นะครับก็คือ 9.5% จะเท่ากับ 89.4% นั่นเองนะครับส่วนผลรวมต้านทานคลาสนะครับกาวต้านทานทุกคลาสเนี่ยตั้งนะครับ 81.2% บวกกับต้านทาน Wizard นะครับ 5.6% จะเท่ากับ 86.8% ส่วนของ Wizard นะครับชนะทางทุกคลาสเนี่ยอยู่ที่ 91.6% ต้านทานทุกคลาสอยู่ที่ 86.3% ชนะทาง Lancer นะครับ 0% ต้านทาน Lancer อยู่ที่ 13.6% ผลรวมชนะทางคลาสนะครับกาวชนะทางทุกคลาสตั้ง 91.6% บวกกับชนะทาง Lancer นะครับก็คือ 0% จะเท่ากับ 91.6% เท่าเดิมนะครับส่วนผลรวมต้านทานคลาสนะครับกาวต้านทานทุกคลาสตั้งนะครับ 86.3% บวกกับต้านทาน Lancer นะครับก็คือ 13.6% จะเท่ากับ 99.9% นะครับทีนี้เราจะต้องเอาผลชนะทางทุกคลาสกับเฉพาะคลาสทั้ง2อาชีพมาหักล้างกับต้านทานทุกคลาสและต้านทานเฉพาะคลาสนั่นเองตัวอย่างครับ Lancer เนี่ยผลรวมชนะทางคลาสเนี่ยคือ 89.4% โบนัสสูงสุดคือ 200% นะครับส่วน Wizard นะครับผลรวมต้านทาน 99.9% นะครับวงเล็บลด damage ได้สูงสุด 70% นะครับหมายความว่าอันนี้เราทำเกินมานะฉะนั้นเอา 89.4 นะครับก็คือผลรวมชนะทางคลาสของ Lancer นะลบกับ 70% นะครับก็คือผลรวมต้านทานของ Wizard นะครับคือมันสูงสุดได้ 70% นะครับหากล้างกันนะครับ Lancer เนี่ยจะได้โบนัส damage ตี Wizard แรงขึ้น 19.4% อันนี้คือวิธีการคิดนะครับถ้าเกิดเราอยากรู้ของ Wizard นะครับว่าจะได้โบนัส damage ตี Lancer แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ตั้งโจทย์เหมือนกันเลย Wizard ผลรวมชนะทางคลาสนะครับ 91.6% นะครับวงเล็บโบนัสสูงสุดเนี่ย 200% ส่วน Lancer นะครับผลรวมต้านทานคลาสเนี่ยอยู่ที่ 86.8% วงเล็บเหมือนเดิมนะครับลดได้สูงสุดเนี่ยคือ 70% นะครับทีนี้เราก็เอาผลรวมชนะทางคลาส Wizard เนี่ยตั้ง 91.6% นะครับลบกับ Lancer ผลรวมต้านทานคลาสนะครับสูงสุดเนี่ยคือ 70% นะครับก็ลด 70% ไปหักล้างกันแล้วนะครับ Wizard เนี่ยจะได้โบนัส damage ตี Lancer แรงขึ้น 21.6% อันนี้คือวิธีการคำนวณนะครับ ทีนี้ผมจะลองสู้กับ Wizard ดูนะครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับในการฆ่า Wizard นะครับ ทีนี้ผมจะให้ Wizard ยืนเฉยๆนะครับ อันนี้ผม auto เลยนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ อันนี้เทียบให้ดูก่อนเนาะ โอเคตอนนี้ผ่านไป20วินะครับ และกำลังจะผ่านไป30วินาทีนะครับ กำลังจะผ่าน 40 วินาทีนะครับ เฉลี่ยโดยประมาณ 40 วินาทีนะครับ เมื่อกี้ผลที่ผมหักล้างกันนะครับ Lancer เนี่ยจะได้โบนัส damage ตี Wizard แรงขึ้น 19.4% นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการ re-op ใหม่นะครับ ให้ผลรวมชนะทางคลาสของ Lancer นะครับ มีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองเทียบกันดูนะครับว่าจะตี Wizard แรงขึ้นและใช้เวลาน้อยลงหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่ผม re-op มาใหม่นั่นเองนะครับ การชนะทางทุกคลาสนะครับอยู่ที่ 119% นะครับ การชนะทาง Wizard นะครับ 48.2% มาคำนวณผลลัพธ์ใหม่ของ Lancer นะครับ หลังจากที่ re-op มาแล้วนะครับ ชนะทางทุกคลาสเนี่ยอยู่ที่ 119% ชนะทาง Wizard นะครับอยู่ที่ 48.2% ผลรวมชนะทางคลาสนะครับก็คือเอา 119 ตั้งนะครับ บวกกับ 48.2 จะเท่ากับ 167.2% นะครับ โบนัส damage สูงสุดเนี่ยก็คือ 200% เราจะทำไม่เกินเนาะ หักล้างกับผลรวมต้านทานคลาสนะครับของ Wizard อันเดิมเลยนะครับก็คือ 99.9% แต่วงเล็บลด damage ได้สูงสุด 70% นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเอา 167.2 ลบ 70 นะครับ จะเท่ากับว่า Lancer นะครับทำโบนัส damage แรงขึ้นกับ Wizard ถึง 97.2% จากเดิมนะครับแค่ 19.4% เท่านั้นครับ ผมจะทดสอบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ Wizard ยืนนิ่งๆนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะฆ่า Wizard ได้ไวขึ้นหรือเปล่านะครับ จากเดิมตอนแรกคือ 40 วิใช่ไหมโดยประมาณนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าจะเร็วกว่า 40 วิหรือเปล่านะครับ อันนี้ปล่อย auto ปกติเลยนะ โอ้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 เหมือนจะเข้าเนื้อมากขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านไป 20 วินะครับ 11 2มีเกราะมีเกราะ เฉลี่ย ประมาณ 31 วินะครับ เมื่อกี้เท่าที่ลองทดสอบและลองนับวินาทีดูนะครับ ใช้เวลาประมาณ 31 วิ จากเดิมคือ 40 วินาทีนะครับ ในการฆ่า Wizard นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าผลชนะทางคลาสผลต้านทานคลาสเนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆสนใจตรง option นี้ด้วยนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า option นี้จะไม่เพิ่มค่า BR นะครับ แต่มันส่งผลกับผู้เล่นโดยตรงนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ค่า status PVP ที่คุณต้องรู้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า